แมวตั้งท้องได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอศศินะคะ จากช่อง YouTube docdogcat ค่ะ ช่องของเรานะคะก็จะแนะนำเกี่ยวกับความรู้โลกเก้าเคล็ดลับในการดูแลน้องแมวน้องหมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาตอบปัญหาที่ทาสแมวเจอกันบ่อยมากๆเลยนั่นก็คือน้องแมวตัวเมียเนี่ยตั้งท้องได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนแรกก็เห็นว่าเป็นลูกแมวอยู่ดีๆนะคะเผลอแป๊บเดียวเอ้าท้องแล้วนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็คือเป็นแม่แมวนะคะ ก็ดูเห็นว่าว่าให้นมลูกอยู่นะคะทำไมถึงตั้งท้องได้เร็วจังทั้งๆที่ก็เห็นว่าลูกกินนมอยู่นะคะ วันนี้หมอศศิจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ลูกแมวตัวเมียนะคะ สามารถที่จะเป็นสัดนะคะ แล้วก็พร้อมผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ ห้า เดือนขึ้นไปเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ายิ่งได้กินอาหารที่ดีสมบูรณ์นะคะ ก็จะยิ่งเป็นสัดเร็วนะคะ แต่บางตัวอาจจะช้าถึง แปด เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วสุดที่ลูกแมวสามารถตั้งท้องได้นะคะ ก็คืออายุ ห้า เดือนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกแมวนะคะผสมพันธุ์แล้วก็ได้ตั้งท้องกลายเป็นคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ พอคลอดลูกแมวออกมาแล้วนะคะ อายุลูกแมวได้หนึ่งเดือนปุ๊บนะคะ แม่แมวเนี่ยสามารถที่จะพร้อมเป็นสัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็พร้อมผสมพันธุ์ได้นะคะ ทั้งๆที่เลี้ยงลูกแมวอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นคำตอบนะคะ ว่าปีปีหนึ่งเนี่ยทำไมน้องแมวถึงเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้มีแมวจำนวนเยอะมากเกินไปนะคะ ก็แนะนำให้ขังเอาไว้นะคะ หรือพาไปผ่าตัดทำหมันถาวรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง docdogcat ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอศศิไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ